ความเขียว
อันนี้ปลาธรรมศาสตร์แท้ๆ เด้อ <laughs> ลูบหัวมันได้เลย
เอามาดูมาเผื่อเด้ เมื่อกี้ซื้อ 10,000 มาบ่พอ ไปซื้ออีก นี่ เอามาใกล้
<laughs> ลูบหัวได้เลย
ๆ เบิ่งเว้ย น้ำมานี่เป็นแม่น้ำสายหลักของคนเมืองแอดเลยนะทุกคน เขาเจ้า
แม่น
พักอยู่แคมทาง
สบายดี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องตุ๊กสาวลาวຊຳເໜືອ Channel ດຽວນີ້ເຮົາຮອດอยู่บ้านเมืองแอดแล้วเนาะ มาพาน้องอูมาแหล่งท่องเที่ยววังสงวนน้ำแอดเนาะทุกคนเนาะ ส่วนน้องอูหันนำหน้าน้องตุ๊กไปแล้วจ้า นี่เด้อ
ป่าอยู่ไสบัดนี้
เฮากินข้าวแล้ว แล้วกินข้าวหาบ้านพักแล้ว เฮาคือลมกับสองคนเนาะว่าสินอน ตกลงนอนอยู่เมืองแอดก่อน นี่คือขัวอูเด้อทุกคน ตอนนั้นน่ะน้องตุ๊กมา มันตุ๊กไปขัวทางนั้น เขียวมาทางนี้
น้ำบ่ใส่สนาม
อันนี้แล้ว
มองป่าดิสัน
ลงเตอ แต่บ่ฮู้ว่าสิเห็นบ่เดี๋ยวนี้นะ
เออ
เพราะว่าน้ำขุ่นขุ่นเนาะ เพราะว่าเฮามาคือหลังฝนตกมื้อนึงนั่นเอง
ทุกคน
คือวิวมันธรรมศาสตร์แถวนี้คืองามเนาะ
อันนี้คือขัวเนาะ นี่งามแฮง
น้ำมาเด้อทุกคนเด้อ อู้ มาตอนกลางคืนคือสิคักอะอู
เนาะ
เขาเปิดไฟนี่เนาะ
นี่ อันนี้ก็เป็นขัวข้ามน้ำมาเนาะ ช่วงนี้เป็นขัวข้ามไปวังสงวน
โอ้ เสียงขี่รถจักรเลยนี่ แต่ว่าเขาเบอร์ขึ้น
แล้วเฮาย่างมา
เดี๋ยวนี้คือเฮามาฮอดวังสงวนแล้วเด้อ อันถ้าเฮามาเมืองแอด เฮาก็ต้องมาเบิ่งปลา แต่ว่าบ่ฮู้มื้อนี้เฮาสิเบิ่งสิเห็นบ่เนาะ คือน้ำขุ่นขุ่น
บ่เห็นน้ำซ้ำ เออ บ่เห็นน้ำ บ่เห็นปลาซ้ำ
น้ำขุ่นขุ่น ฝนตกนั่นเองเนาะ เมื่อกี้เฮาไปยืนอยู่ขัวทางเตอบุญ เดี๋ยวมึงดู
ปกติแถวนี้เห็นปลาแล้วบ่
เห็น คือเดียวกับอันขัวอยู่อันนั้นเด้
ใช่ พูด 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 แม่นบอก
แม่น เห็นอยู่ว่ะ เห็น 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 อุ้ย เฮิงได้มาแล้ว <laughs> มีการอุ้ยอยู่ อันเฮามานอนพักอยู่อันสวนขัว อันสวนขัวน้ำมาเนาะทุกคน ปลาตัวเยอะๆ อะ
นั่นแหละ ปลาตัวใหญ่ ปลาในที่อันนี้
เดี๋ยวเฮาขอลงไปลุ่มก่อนเนาะทุกคน
ความเขียว
อันนี้ปลาธรรมศาสตร์แท้ๆ เด้อทุกคน
ปลาธรรมศาสตร์อีหลี
ปลาฝูง อุ้ย เขียวเขียวเขียว
นี่ฟ้าว่ะ
โอ้โห ถ้าน้ำเซอแฮงสิเห็นดีกว่านี้เนาะ
คันถ้าแบบเป็นช่วง อีหยังวะ
โอ้ย
มันบ่ค่อยออกไปจากเขตนี้เลยเนาะ
แม่น
ปลาน้อยๆ คือปลาขิงเด้อ
ปลาคิง
ปลาขิงปลามอนกินแน่
จิ้ว โอ้ย ตาย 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 ตาย
ยอด
ยอดเยี่ยม
ฟ้าหัวหมดเด้
ฉันหมดแล้วอ่ะ
ยอดเลยทุกคน พุ่น
น้องอู โอ้ เขียวๆ อ่ะเนาะ ตัวเยอะๆ อ่ะ
เห็นหลายจนบ่อยากกินเนาะ
ส่วนน้องตุ๊กหัน คันทาเพิ่นเฮอควางนี่แฮปกบัดนึงก็สิดี
แหปกเอากินบ่ร้อน
แบบอันสะอ้อนซื่อๆ ดอกแหละ เออ โอ้ ทางนั้นคือสิแม่นเก็บไข่เนาะ เดี๋ยวซูมให้เบิ่ง
เอาเดี๋ยวก่อน
ไข่
ลงไปเบิ่งว่ะ
ลงมาทางเด้อ อันฮะ เอาไปเบิ่งอันนั้นน่ะ ไปก็ไป ไอ้เฮาก็ย่างขัวไปทางเนอ
หลายแฮง
น้ำเยอะๆ ซะ
อันนี้แหละเพลงเนี่ย ทุกคน ทุกคนเขาลงมาลูกๆ เพื่อให้เห็นปลาแบบ
เสียงจับเลย ความขูด
มาหาเฮาอีกทุกคน
มา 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 นี่เสียงปัดอะบอลเนี่ย เข้ามาตัวเนี้ย
จับ จับไปหนึ่ง
โอ้ย แม่ แม่ ตัวเนี้ย
จับไปหนึ่ง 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 ให้จับได้ มา ให้จับได้ไหม
แต่เมื่อกี้เอาอันนั้นเนาะ
คุณ
ลงมาเกลืออีนี่เนาะ
เออ แค่มาเกลืออยู่นี่เนาะ
เดี๋ยวไปซื้อก่อน
ไอ้ที่ว่า
จ้า นี่ไปซื้อมาแล้วเด้อทุกคน อุ้ย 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 ลูบหัวมันได้เลย
เอามาดูมาเผื่อเด้ เมื่อกี้ซื้อ 10,000 มาบ่พอ ไปซื้ออีก นี่ เอามาใกล้
ๆ ลูบหัวได้เลย
เบิ่งเว้ย น้ำมานี่เป็นแม่น้ำสายหลักของคนเมืองแอดเลยนะทุกคน เขาเจ้า
แม่น
สวนผักอยู่แคมทาง แคมน้ำนี่เนาะ ตั้งแต่ถึงพุ้นแต่สูงลงไปฮอดลุ่มพุ้นแหละ
สายน้ำมานี่จะเสิร์ฟอยู่สามเมืองเนาะ คือเมืองแอด เชียงของ สบเบา
โอ้ ผ่านสามเมือง
ผ่านสามเมือง
เอาแล้วไปสุดอยู่เมืองอันเดียว
สุดอยู่เมืองแอด เออ สุดอยู่เมืองสบเบา
สบเบา สบเบาก็ได้ ลัดเอาเวียงไชเนาะ
ว้า ตัวเยอะๆ เสียงจับได้เลยทุกคน
เนาะ
ลูบหัวมันได้เลยเนี่ย เมื่อกี้เขา มีอันน้องสาวเขาถาม
เออ
อ่ะ จุเอ๋ยเป็นยูทูบเบอร์วะ
เออ
เออ จุเอ๋ยวันเดียว
บอกเขาโลดว่า
มาเป็น
เบิ่งนะ
ยินแต่เสียงเฮาสองคน
เอาเลยนะตุ๊
ยินแต่เสียงเฮาสองคน
โอ้
โอ้
ย
ย
เอามาให้กินแล้วก็ยังแบบเฮ็ดใจเนาะเดี๋ยวบ่ให้กินละเด้อ
มันก็ยอกผู้สาวแล้วเนาะโอ้ย
จ้ะ อ่ะ กินกิน เอาให้ป้าน้อยกินได้ เอ้
แบบมันอาปากทาเลยแล้ว เสียงจับมาเลยทุกคน ยืดหลาย ตกใจ เครื่องจะเปียก ให้หุบก่อน
ไปหุบก่อน บ่ได้มีคุกกี้อย่างเนาะก็มีแค่
ทุกคนเดี๋ยวนี้เฮากับสิพาน้องอูไปทางภาคน้ำ
อันนั้น
<laughs> คือเฮาไปเกลือปลามาแล้วเนาะห่อนสุดโคตรห่อนเบิ่งแต่เหือ
แม่น
แต่ก็หลายคนมาอยู่แล้วเนี่ย
แม่น
ก็สิพาอูไปกันเด้อเฮาอันพาน้องอูมาเบิ่งนาแซงหรือว่านาปังนั่นเองเนาะภาษาไทยจะเป็นนาปังเนาะทุกคน
ทุกคน
<laughs> คือขี่รถจากจุดที่เฮาเกลือปลาเมื่อกี้ก็บ่ใกล้เด้อทุกคนย่างมากก็ได้เด้อทุกคนเด้อ ทงหน้าแถวนี้คืองามงามอันครัวตอนนั้นสามารถอันขี่รถแต่พุ่นออกไปเวียดนามได้เลยเนาะออกไปอันเซนลา อันนั้นครัวน้ำมาเนาะ ตัวที่เฮาไกลมาคือครัวน้ำแอดเนาะน้ำแอดจะไปตัดเส้นน้ำมาแล้วลงไปอันเสียงข้อซบเบ้าเลยเนาะทุกคนนี่ตรงหน้าคืองามงาม
งามเลย
อันนี้คือนาแซงนาจะดำได้เดือนนึงนี่เดี๋ยวตี้นี่ น่าจะดำในเดือนนึงแล้วเนาะเพราะว่าเขาต่างซุ้มดีแล้วเนาะทุกคน อันหน้านี่จะเป็นนาแบบคันไดเด้อทุกคนเด้อ
เป็นขั้นเป็นขั้นลงมาเนาะ
เป็นคันเป็นคัน
อันนั้นเป็นวัดเด้อตุ
บ่หู <laughs> ต้องไปถามชาวบ้านมีวัดเก่าแก่อยู่อีนั่น
ต้องไปถามชาวบ้าน อืม
แล้วก็ แล้วนี่เนาะ
ส่วนหลายเป็นไร่เป็นนาเขาเจ้าแถวนี้
แมนส่วนหลายเป็นไร่เป็นนาเขาเจ้าแบบเป็นไร่นาหัวสวนเขาเนาะ
แม่น
อู้ถามหน่อย
พ่อตู้ พ่อตู้
เขาถามแด่บัตรตัวนั้นแม่น
ขอถามแด่ วัดตัวนั้นแม่นวัดหยัง
ไม่เอา
วัดเด้วัดอยู่หั่นเด้
บัตรตัวอยู่อุ้ย
โดย
วัดบ้านเขา
บัตรบาทอันเด้อ
บ้านนาหา
บาทนะห้าโอ้
อ๋อวัดบ้านนาฮะ
เออ
แล้วโตบัตรอยู่อีนี่เด้
ฮะวัดเด้อ
บัตรอ่านบัตรทางมาอีนี่นะ
วัดพอดี
โดย
เออ
วัดบ้านเมืองแอด
วัดบ้านแอด
บ้านเมืองแอดโอ้
อันนี้นาแซงไงเนาะ
เออ
นาปีก็เฮ็ดว่ะ
เออเฮ็ด
โอ้ทางนาปีนาแซง
บ่ได้เสื้อปุ้ยว่ะพ่อ ได้เสื้อปุ้ยบ่นาน
ฮะ โอ้เสือโอ้
เซยเนาะ
เสื้อ
เออ เขาไปซื้อนี่บ่ได้
บ่ได้กินเนาะ
กิน
เออ
ได้ก็ได้น้อย
อืม
ได้แล้ว
ซื้อ
ใส่ปุ๋ยมากค่ะเนี่ยเนาะ
เออปุ๋ยมากปุ๋ยเหลิงปุ๋ยเหลิงก็ซื้อปุ๋ยมากก็ซื้อ
อืม
แต่ฮักซื้อน้อยปีนี้ปุ๋ยแพง
โอ้ปุ๋ยแพง
โอ้ปุ้ย
ปีนี้อันเดอร์กระแพงเนาะปีนี้เนาะ
ปีนี้อันนี้ก็แพงงานโควิดเนาะ
น้ำมันกระแพงอันเดอร์กระแพงเนาะ สิไปสวนว่ะ
ที่เมืองนอกเหนือนี่
เออมานอกเหนือนี้
โอ้
ลูกเรือมากลูก
ใจเด้อ
ลูกซำเหนือ
ลูกมา อันนี้มาที่ซำเหนือลูกมาแต่เวียง
อ๋อ
<laughs> มาเที่ยว
มาเที่ยว
งามมาเบิ่งทงนา
มาตรงหน้าโอ้
เฮ้ยเป็นพักเป็นพักลงเลยเนาะ
ดำได้กี่เดือนแล้วอีพอนี่
ฮะ
ดำหน้าได้กี่เดือนแล้วนี่
โอ้ได้เดือนเนาะเดือนป้ายแล้ว
เดือนปลายแล้วเนาะ
นี่เดือนปลายเนาะเขาตั้งซุ้มละ
ประมาณเดือนเดือเกี่ยวซำนี่
เดือนห้า
เดือนห้าเกี่ยว
เดือนห้าเออ
เอาเดือนห้าเกี่ยวเจ๊กะ
เดือน
เกี่ยวแล้วแล้วก็ตกกาดำนาปีต่อเลย
เออ
แต่บ่ได้พักได้เซาเฮ็ดแต่ให้แต่นาเนาะ
เออเฮ็ดกันหน้าน่ะว่าป่านนี้อันนี้เขาเอิ้นเมืองแอดเนาะ
อืมน้องแอด
เมืองแอดเขาเอาระเบิดให้ได้เฮ็ดแต่หน้านี้
อืมเฮ็ดแต่นาเนาะ
อืม
เดี๋ยวหน้ามั่วเฮ็ดหน้าแซงเดี๋ยวหน้าแซงเฮ็ดหน้ามั่ว
อืม
เฮ็ดแต่หน้านี้
ส่วนหลายอาชีพคนอยู่บ้านนี่เฮ็ดแต่ให้แต่นาหมดเนาะ
อืม
เออเฮ็ดแต่หน้า
กสิกรเนาะ
พวก
ขายมังใหม่
ขายน้อยดอก
อันนั้นนี่เด้คันถ้าเฮ็ดนาสิแล้วเอาไปขายวะ
เออเขาเลือกเขาไปขายเขาเลือกกิน
ไปขายเสือส่งออกเวียดพุ่นวะ
เออสุดลายนี่เขาไกลหน่อยนี่ส่งออกเวียด
โอ้อันนี้เข้าไก่น้อยบ่นี่
อันนี้บ่แม่นแล้วอันนี้เขาเป๊ะแล้วอันนี้นะ
เขาเป๊ะโอ้
อันนั้นแซ่กันเสือเขาเป๊ะเบิด
โอ้นาแซงปลูกข้าวไก่น้อยบ่ได้
อ๋อ
เออเสือเขาไกลหน่อยบ่ได้
มีแต่นาปี
ต้องเป็นนาปี
หน้ามั่วหน้ามั่วยังเสือเขาไกลหน่อย
เท่านั้น
โอ
อื้ ม
คันถ้าข้าวไก่น้อยแล้วส่งออกเวียดเนาะ
เออ
แม่น
อืมอีกจากนี้ไปเวียดนี่ไกลบ่อีกจากลักนี่
ไปยัง12ลัก
อ๋อ 12 ลักก็บ่ไกลตัว
12 หลัก บ่ไกล
อ๋อเดี๋ยวมื้อเขาต้องไปแล้วบ่วะ
เออนี่ไปหานี่ข้าม
ไป
ไปด้านอันเด้อไปฮอดนี่เพิ่นเอิ้นด้านเด้อ
ใกล้ครัวนี่เมื่อหน้าหาเนาะถ้าเมื่อบานลูเมื่อบานโศกบานแพ้เมื่อโอ้ยโตโตเมื่อของจำเวียด
นะคะ
โอ
อืม้ เขาเอิ้นด้านชายแดนอันเด้อว่าไปทางนี้
ด้านชายแดนกับบานดานแล้วบ่
ด้านบันด้านเนาะ
เออ
ด้านบ้านด้านเนาะเป็นด้านประเพณีว่ะ
เออ
เออ
ด้านประเพณีอยู่
ด้านประเพณีแม่นบ่บ่แม่นด้านท้องถิ่นว่ะ
อืม ด้านประเพณี
เออประเพณี
ประเพณี
ประเพณีเดี๋ยวท้องถิ่นเอาดีๆ
เอาดีๆว่าเทียนมาที่เฮียนมาคือลืมแล้วขอบใจเด้อพอเด้
ขอบใจเด้อพ่อตู้
อ โอ้
บ่ฮู้ว่าสำเนียงเพิ่นเอิ้นพ่อตู้เอิ้นว่าแนวใด
มันนอกก่อน
พอเฒ่า
ภาคกลางเอิ้นพ่อตู้อืม
นี่ก็ไปซื้อปุ้ยก็
เอาทุกคนอ่ะน้องตุ๊กกาสิพาน้องอูไปอีกหลายๆบอนเนาะทุกคนเนาะส่วนคลิปนี้น้องตุ๊กกันเลยสิขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องตุ๊กเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อบ๊ายบา
แม่น บ๊ายบาย
ย
แบตหมดเดี๋ยวเปลี่ยนแบตกัน